โอเคในครั้งนี้น่าจะได้อัด ใช่ไหมโอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมเป็นใครผมชื่อบัว วันนี้จะมาเล่นเกม Roblox Map All Star Tower Defense จริงๆก็นึกว่าอัดไปแล้ว วางตรงนี้ ไม่ได้นำอะไรแล้ว เอาสักนิดสักหน่อยก็ไม่เป็นไร เพื่อนผม skin ก็ประมาณนี้แหละไม่ skin เนี่ยตัวเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ตัวผมก็ผอมๆความจริงคืออ้วนมาก อย่าลืมกด sub และกด subscribe ด้วยนะ มันก็เหมือนกันนี่ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โอเค มันค่อนข้างจะ แหลกมากเลย โอ้แหลกมาก ท่านผู้ชมน่าจะได้อยู่กับความแหลกที่ไปอีก นาน นานเทิน เพื่อนของผมบ้างเวชีตูด5 ดาวเลเวล40 10 80แล้วแต่ มันก็โจมตีไวอยู่ อีกไม่นาน จะก็จะอัปเกรดเวจีตัวกลายเป็นหัวดาวมันเกตได้แต่ damage มันก็น้อยจริง ถึงเวลาเวจิต้าไม่มามันมีมันซ้ำไม่เอา อัพอีกขั้น ไปแล้วนะ ไม่นะ มันโอ้นั่นจะไหวอยู่เพราะคุณเธอ <gasps> มีอะไรอ่ะ มีใครก็ไม่รู้ที่มันเพิ่มตังค์ได้ มันเจ๋งมาก แล้วก็มี paper ไว้ด้านหลังมีกระดาษไว้คุณกระดาษไว้ด้านหลัง ผมหยิกก็หยิกต่อไป โอ้ อันนี้มันของใครของเดซารุตูด อันนี้เป็นตัวไม่เคยเห็นน่ะไม่ได้เล่นนานแล้ว ฉันนับว่าเป็นเรื่องที่แปลกๆไม่ได้เล่นนานมันไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วอยู่เดี๋ยวอัดลูกเปล่า โอเคอัดอยู่ไม่ตัดออกด้วย อัพเยอะๆตีนานขึ้น ตีทำไมตีเตือนหลัง ไว้ยีตาเก็บหมดเลย ดูแต่ damage ขึ้นนะ เย้บอย พยายามจะพูดเยอะๆนะไม่อยากตัด จะวางเนซิกด ไว้ไหมนะ อย่าเพิ่งวางแล้วกันนะ เลเวล13 14มันจะ15อยู่แล้วจะได้อีกช่องหนึ่ง ไม่รู้จะใส่อะไร ตัว5ดาวก็มีตัวนี้แหละที่ดีสุดแล้ว ตีตั้ง 9,000 ตีตั้ง10วิ มันช้า แต่โอเคใช่ไหมมันตี10วิใช่ไหมถ้าอัพตันแล้ว ตีโอเค ยัง6วิอยู่ เอ๊ะมัน อ๋อเนี่ยตัวตีน้ำแข็ง ตี first เดไม่ AOE แต่เลเวล26เลยดา สายบังหน้า สายบัง เนี่ยที่ปิดเอฟเฟกต์ไว้ ใครที่อยากรู้ว่าตัวนี้มันตียังไงเป็นยังไง ไปดูที่ช่อง แล้วกัน ไม่บอกหรอกว่าให้ดูที่ช่องไหน หัวปิว ใช่แล้ว10วิ แต่ตีตั้ง 9,000 น่าจะมีอีกตัวหนึ่ง แต่ไว้ก่อน อัพเยอะมากแต่ก็คุ้มมาก บอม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  ฮ่าฮ่าไม่ได้ทำอะไรเลย พวกเตี่ย จริงๆเราน่าจะเหยียบได้เราเหยียบปอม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 เนี่ยตั้งใจเหยียบได้ เหยียบได้ก็ดีเลย โอ้เข้ามา โอ้ตัวปั๊มเงินมาเยอะจัง เอามาเยอะแยะจะเอาเงินไปทำอะไรอะแต่คุณเธอก็ซื้อเนี่ยนะเนี่ยตัวเดียวเลยเขาไม่ได้ทำเขาน่าจะได้ทำอะไรอยู่ เปเปอร์วางหลังกันดีแล้ว เปเปอร์มันตีแรงตั้งแต่แรกเลย แต่เขาไม่อัพเลยนะ ไอ้ตัวนี้ก็เขาก็ไม่อัพนะอัพหนึ่งขั้น แต่ก็ไม่ได้อัพอีกเลย ตีถึงเกือบยันฐาน เย้ ยูโฮโฮ เอฟเฟกต์ประการตานี่มันจะแหลก แหลก เอาตัวหนึ่งจะเป็นอะไรไป เอฟเฟกต์ขัดหูขัดตา อ่ะแป๊บเดียวก็200,000แล้ว แป๊บเดียวก็200,000แล้ว เอฟเฟกต์ต่อไป จะ นิดหน่อย เขาวาง คือ เพื่อนผมในชีวิตจริงชื่อบอส แต่เวลาในเกมเวลาเรียกบอสเราเรียกว่าบอส มีตัว S ด้วย ไม่เปียกหมดแล้ว ถ้าในชีวิตจริงเราจะเรียกบอส แต่ในเกมถ้าเป็นบอสตัวใหญ่งั้นเราจะเรียกว่าบอส เรียกบอสตัว S ไม่ได้กินน้ำ นึกขึ้นได้น่าจะเตรียมน้ำมากินนะ แบบพี่คนนึง น่าจะเอา แหลก แหลก เขายืนบนอะไรอ่ะ คืออ๋อเขายืนบนกำแพงเขายืนบนอะไรก็ไม่รู้ล่องหนอยู่ ใครรู้บ้างนะว่าด้านล่างนี่มันคืออะไรเนี่ย หินงอกหินย้อยอะไรมางอกตรงใต้น้ำเนี่ย หินงอกหินย้อยอะไรมันงอกใต้น้ำเนี่ย หินงอกหินย้อยอะไรมันมางอกใต้น้ำพูดยาก โอเคขั้นสุดท้ายอีกตัวหนึ่ง ค่อนข้างที่จะแหลกแต่ก็คุ้มค่าเพราะว่ามันแหลกน้อยมาก จะได้กี่เว็บ และจะได้สักกี่ damage <laughs> โอ้ โอ้ เขาอัพ paper มันตี1,000แต่ก็ระยะ100นึงก็ ปั๊มปั๊มปั๊ม ใหญ่มาก ใหญ่บ้าเริ่มเทิม แต่เขาตี หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเขาตี10,000คุ้มไหมบอกก็คุ้มนะคุ้มอยู่เขาน่าจะเอานี้ไว้ แต่ก็เขาก็สู้ฉันไม่ได้เราแค่2ตัวเอง กองทัพที่ปั๊มเงินเขาจะได้เงินเป็นแสนเลยไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้อัพ ปล่อยไว้งั้นก่อนแล้วกันให้มันสำคัญแล้วกันเขาน่าจะเน้นอัพด้านหลังมากกว่าที่อัพจะอัพด้านหน้า นี่นารูโตะ นารูโตะจะทำอะไรบ้าง คือเขาแค่นั่งยิ้มเหรอ คือ เขาแค่จะยิ้มเหรอ แล้วเขามีประโยชน์แค่อัน damage แค่200คือเมื่อก่อนน่ะ damage ประมาณ100ขึ้นน่ะ มันก็เยอะแล้วนะแต่สมัยนี้เหรอ ไม่สมัยเปลี่ยนตัวนี้ตีทีละ9,000ตัวนี้ตีทีละ10,000ตัวนี้ตีแค่เริ่มมาก็พันแล้ว มีตัวหลายตัวที่ตีพันยกเว้นพวกนี้ มันไม่ตีมันปั๊มเงินได้ดีมากเลย จริงๆน่าจะนับว่าบูมาน่าจะดีกว่าเอ้าอันนี้พวกนี้ดีกว่า และแหลกกว่าด้วย จะเอาอีกตัวหนึ่ง แค่นี้ก็เยอะแล้วฮ่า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  ไว้ตรงนี้ very good เอาไปเต็มเลย จะได้ใช้ตังค์เยอะไหมเนี่ย ฮ่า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  damage เยอะแล้วเป็นล้านแล้ว มี เรียกเพื่อนที่มาเล่นด้วยนี่ก็เรียกว่า บอสแล้วกัน บอส damage 10,000ไม่ใช่เออใช่10,000แต่พวกเราโอ้ฮ่าฮ่าฮ่า damage เป็นล้าน แต่โดยเฉพาะฉันเยอะที่สุดเลย damage 2 ล้าน damage 2 ล้านเลเวล13ไม่เข้ากันเลย damage ตั้ง2 ล้านเลเวล13เนี่ยนะ แต่ก็โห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  อันนี้ตีตัวลาดอันนี้ตีตัว strong 7 strong 7ส่วนอันนี้ตีตัว weak อันนี้ตัว first 2ตัว strong 7 2ตัวเลยแล้วกัน อีกครั้งหนึ่งและอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห โอ้ได้ติปด้วย เป็นเงินนะเงิน ยูหู มีตายเหี่ยวด้วย โอ้ยแหลกอยู่ คือทัศใครทัศ คือภาษาเอ้ยมันแหลกเกินไปนี่โอ้ยไม่พอแล้วโอ้ damage เอา medium มาแล้ว กิน FPS เยอะมากเลย อิ่มแล้วมั้งกินขนาดนี้ มันน่าจะกิน CPU ด้วยเนาะ แต่เราบอกมันเขาบอกว่าไม่แหลกนะ นี่คือไม่แหลก ไม่แหลกของเขาโอ้ ไม่แหลกของเขา เขาอัพกระดาษไปเยอะเลยเนี่ยเขา4 2 1 2 3 4 5 6 7 8มี8ตัวนั่นแสดงว่าด้านหลังใช่ค่ะด้านหลังเขาลบไปแล้วทำอะไร ระวัง หินพวกนี้จะจิ้มตูดนะ มันแหลมขนาดนั้นเลยนะ มันแหลมแบบบางๆมันไม่ได้แหลมแบบแหลมแบบแหลมอ่ะมันไม่ได้แหลมแบบ เปี้ยงๆอ่ะมันไม่แหลมแบบยังไงอ่ะ มันไม่ได้แหลมเหมือนแบบ ไม่ได้แหลมเหมือนหนามอ่ะคือหนามมันจะแหลมทุกด้านเลยแต่นี่มันแบบแหลมมนๆไม่ได้หมายถึงว่ามันมนแบบเนี้ยมันคือแหลมแบบ ไม่ใช่เบนๆน่ะ คือเนี่ย มันไม่ใช่แหลมแบบเนี้ย มันต้องแหลมแบบ ยังไงดี มันต้องแหลมแบบอย่างนี้สิ แต่นั่นไม่ได้แหลมแบบนั้น มันแหลมแบบเนี้ย อันนี้ก็ไม่ใช่ แล้วมันก็แหลมแบบนี้ ข้างๆมันก็บานอ่ะคือ มันบานอ่ะคือมันเป็นแบบเบนๆเนี่ย ข้างก็อ้วน เจ้าละขนาดนั้นเหรอ ห่วย ฉันไม่ตัวเยอะขนาดนี้ก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะ damage ฉันตกอันดับแล้วเห็นไหม แต่ไม่เป็นไร ใครจะสนเรื่อง damage ล่ะ แต่ damage 6 ล้านนี่ก็ไม่ใช่สถิติใหม่ ฉันต้องการเยอะกว่านี้อีกงั้นฉันจะขายตัวด้านหลังกันไม่ได้ ดูเหมือนว่าเขามีหนวด เขียว เธอไม่เติม โอ้เธอเล่นมานานแล้ว เลเวลตั้ง67มีตัวดีๆแต่ก็ไม่ได้ใช้ เฮ้เฮ้ และโอ้โห ทำไมมันสว่างขนาดนี้ แซตะ เอาอีกแล้ว จริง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  ขนาด มาอีกตัวหนึ่ง มันเต็มแล้ว งั้นก็วางเฟชิตูดแล้วกัน โอ้ มันก็แหลกเกินไปหรือเปล่า มันมาข้างหลังแล้วมันโอ้ย มันไม่ไหวเลี้ยว จบเที่ยวเวฟ53ไอ้จะไหวไหมโอ้ ไม่ใช่โอ้โห หนวดไม่ใช่จักรแลดำช่วยเราด้วย จักรแลดำ นาย ค้างนายไม่ได้ช่วยอะไรเลยลัฟฟี่เลือดตั้งล้านกว่า มันปั๊บเล่น มันโอ้ลูลัฟฟี่หลุดไปแล้ว ไม่จักรแลดำยังมีอีกตัวหนึ่ง จะช่วยอะไรไหมเนี่ย เอาที่สบายใจเลยหนู จุกแรดำ จุกแรดำคุง นายไม่ได้ช่วยเลยจุกแรดำ มันนายมันดำผมก็ดำฟันก็เหรอ มีอะไรในจมูกก็เปล่าเนี่ย ได้อีกตัวหนึ่ง ว้าอย่างนี้เลยก็ได้แล้ว โนแน่นอนโนแน่นอน go <laughs> โอเคกลับมาสู่ความไม่แหลก ตอนแรกตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นมังกร มันใส่หมวกเป็นมังกรแต่หัวเป็นคนแต่มันใส่หมวกที่มันเป็นมังกร มังกรขี้หมา ตุตะ จะก็ดื้อ โดนบินได้ไงเนี่ยตูเดิมแหลมมันทำให้บินได้หรือ เขาจะ teleport มาหรือ โอ้โหโหโห โอ้โหโหเข้าไม่ได้อีกใจทำอะไรนี่ โอ้ฉันขอเข้าไปแล้วกันนะฉันออกไม่ได้ฉันจะเลือก Hidden Village และฉันมันก็แหลกเกิน เอ้ยเลือกแล้วเนี่ยฉันก็จะเข้าไปด้วยแล้วนายเข้าไปไหมไม่ได้ดีๆเข้าไปไหม นายไม่ฉันนายเข้าไปฉันก็จะเริ่มแล้ว เนี่ยฮ่าฮ่า ดีไหมล่ะ เปิดพัดลมซะเบอร์3เลย เย็นแข็งเป็นน้ำแข็งแล้ว I like to move and move and he like to move and move and he like to move and move and I like to move and I like to move and move and move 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 ฉันจะวางตัวนี้ เดี๋ยวฉันก็จะกิน ฉันก็จะกิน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  กินได้อีกกินได้อีกรู้ไหมน้องบอกกินได้อีกกินได้อีกกินได้อีกรู้ไหมน้องบอกกินจนอ้วน ฉันเกิดมาเพื่อเป็นนักกินที่หนึ่งของโลกตายแล้ว หายไปแล้วอ๋อมาแล้ว อันนี้คือเราจะใช้ตัวละครดันตูดเราขึ้นมาตืดตืดน่านี่คือมายากล ตืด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  ว่างว่างแล้วก็ทำอะไรที่มันไร้สาระ ไร้สาระ เราก็ว่างเกินที่จะทำอะไรที่มันสมองโต ได้เงินแล้ว เดี๋ยว นี่มัน2 ทุ่มแล้วนะโย นายอยู่นานขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เคยเห็นคนที่อยู่นานขนาดนี้เลย คือบอสหลับดึกอย่างนี้เลยเหรอ คือในเวลาตอนนี้คือวันนี้คือวันที่ 30และเวลาตอนนี้คือมัน2 ทุ่มแล้วนะโย การบ้านนี่มันก็โอเคนะการบ้าน คณิตศาสตร์นี่มันก็โอเคอยู่นะแล้วพูดเรื่องอะไรเนี่ย มันนอกเรื่องแล้วนะ มันนอกเรื่องมากกว่าเกมแล้ว เปิดเอฟเฟกต์ซี่มันเบาเบา คุณผู้ชมนะเสียงมันก็เบาเบาแล้วก็เลิงแล้วก็เลงเจียง music ไม่ ไม่อยากให้คลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ เพราะนี่ก็คือ อัดมาเดี๋ยว เพื่อนเพื่อนนะ เพื่อนที่ดูอยู่ก็ ตอนนี้ คือเราอัด มา40 นาทีแล้วก็น่าจะได้ตัดออกไปเยอะนะ ตัดออกไปเยอะนะ อ๋อแล้วก็อย่างอันนี้คือโปรแกรมที่ผมใช้อัด โปรแกรมอันนี้มันก็ดีนะมันดีมากเลย โปรแกรมนี้มันดีมาก ใช่ โปรแกรมนี้มันดีมากเลย โปรแกรมนี้ผมใช้ตั้งแต่Plants vs Zombies minecraft ตั้งแต่คลิป minecraft ละ minecraft อันที่มันเป็น minecraft อันที่มันรีวิวว่ามันมีอะไรบ้างใน 1.17 อ่ะนะ อันนี้โปรแกรมนี้ดีมากเลย มันคู่กับไมค์ผมได้ดีมาก อันนี้ก็ ไปดูคลิปของ คนไทยคนอื่นแล้วกันมันน่าจะสอนอยู่ไม่สอนก็ไม่รู้แล้ว โอ้ไม่ได้อัพเลยต้องอัพซะหน่อยแล้ว อัพซะหน่อยอัพซะหน่อยอัพซะหน่อย โอ้โห damage ฉันมันคนละชั้นเอ้ย ตัวของฉันกับตัวของนายมันคนละชั้นกัน <laughs> ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ศัตรูเนื้ออร่อยอร่อย แล้วนายคิดว่าถั่วมันอร่อยไหม มองหน้าฉันสิถั่วอร่อยไหม และเขาถามมีคำถามหนึ่ง แมงปอมกินได้ไหม <laughs> อะไรสละ mini boss มาแล้ว mini boss มาแล้ว boss หมายถึงตัวนี้ อันและนี่คือบอสบแลก FPS ตกต่ำ ต่ำเกินไปด้วย ตัวบินได้นี่ยังไม่เห็นนะด่านนี้นะเนี่ย แหลกจะล้มนอนอยู่แล้ว กินได้อีกกินได้อีกรู้ไหมเช้าเดี๋ยวกินได้อีก ฮ่าฮ่าฮ่า15 wave กับ damage ที่ฉันทำไปมันก็เยอะมากเลยแหละ เนอะ <coughs> อันนี้คือเสียงพูดปกติ อันนี้คือเสียงพูดปกติ อันนี้คือเสียงที่อัดเกม มันต้องตื่นเต้นหน่อย แต่จริงๆคือหลังค่อม ตาจะหลับอยู่แล้ว เสียงต้อง ฟื้นๆขึ้นมาหน่อย อัด40 นาทีแล้ว รู้ไหมหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าต้องตัดเองนะ ต้องตัดอีกนานๆเลย นาน เมื่อยครับ กดอัปเกรดและก็ตันและก็เป็นที่หนึ่ง โอ้ แล้วก็ผมไม่ใช่สายเติม มันพี่คชา หรือคนอื่นแหละที่เติม ผมไม่ใช่นะผมไม่ใช่ หวังว่าผมจะเติมเอ้ยเติมเติมเติมเอ้ยเติมเติมเติมเอ้ยไม่เติม อนาคตอาจจะ อนาคตก็เรื่องของอนาคตแล้ว มีหน้าไหมมีหน้าไหมโอ้มีหน้ามีหน้า มีหน้าด้วย ถ้าคอมเร็วๆอันมันมาแล้วก็ดีสิ คอมแบบ faster faster คอมเร็วๆ ถ้าคอมมาแล้ว อาจจะคลิปลงคลิปนานอาจจะไม่ใช่ลงคลิปนาน คืออาจจะ กว่าจะได้ลงคลิปก็นานอยู่ ใครที่รอว่าคลิปมันจะ smooth กว่านี้ไหม FPS มันจะขึ้นได้ดีกว่านี้ไหมดีกว่านี้ไหม ก็เรื่องของมันละ กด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  ได้ตัวเดียว ใช่ไหม นายอีโวไม่ได้เธออีโวก็ไม่ได้ นายอ้วนก็อีโวได้อันนี้อีโวได้แต่ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ต้องใช้ตัว นี่ฮะ3ตัว ต้องเอาเป็น5ดาว จะได้คล้ายบูมา รอไปก่อนแล้วกัน อยากได้ไหมมันก็จะ ไม่อยากได้ มาตรงนี้ไรแหลกทุกที หายอีกแล้วอ๋ออยู่นี่เอง ไม่ต้องรีบอัด มีแค่ตัวละครเข้าที่เดินโป๊ะเป๊ะป้องเป๊ะ เราจะมา AFK กันอีกนานไหม ฮะ ไม่งั้นฉันก็จะ ตัดจบเลยนะ นี่เพื่อนไปแล้ว แหม่แล้วก็ได้เวลาสมควรแล้วนะ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยนะว่าคิดอะไรอยู่ บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้าถ้ามีโอกาส <laughs>